สวัสดีจ้า ป้ารองเด้อ ป้ารองเป็นคนเมืองสุรินทร์ ไปทางสุรินทร์ก็ได้ ท่าตูมหยังเสียไป สิไปอยู่บ้านไผ่ขลา คันไปอีกทางหนึ่งก็สิไปพวกสตึก ชุมพลบุรี ตำบลไผ่ขลา เกิดอยู่บ้านไผ่ขลา เว้าเรื่องส่วนโตให้ฟัง <laughs> ปกติก็สิเต้นน้องๆ แน่งๆ ให้เบิ่งเนาะ ก็สิมีอาหารเสริมให้กิน ให้กินให้เบิ่งแหน่หยังแหน่ ร้องเพลงเล่น ป้ารอง ประวัติป้ารองก็คือว่าป้ารองเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ ป่วยมา 26 ปี ป่วยตั้งแต่ปี 39 เป็นเจ้าหญิงนิทรา ย่างบ่ได้ ร่างกายทำงานบ่ได้ แต่หลังจากนั้นมาป้ารองก็ฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆ แม่นวดประคบให้ แม่เฮาก็ไปอยู่เทิงสวรรค์แล้วล่ะ เพิ่นนวดเพิ่นประคบลูกประคบบ้านไผ่ขลาเฮานี่แหละ เฮ็ดมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็หาหยังกินหยังกิน มาพ้ออันใดดีๆ อาหารเสริมดีๆ หนูก็กิน กินมาหลายอย่าง ช่วงนี้หนูก็กินอยู่ยี่ห้อหนึ่ง ก็ว่ากันไปที่เห็นที่หนูเบิ่งนั่นแหละ เฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละเนาะ <laughs> เว้าชีวิตของตัวเองให้ฟังนะว่าหนูเป็นไผมาจากไส ตอนนี้หนูก็ฟื้นโตขึ้นมา หนูก็ย่างได้หยังได้ ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ว่ามือก็สิหยิบหยังบ่ค่อยอยู่ จับหลุดแหน่หยังแหน่ก็ธรรมดา เพราะว่าเส้นปลายประสาทมันแตกเก้าเส้น เป็นเส้นของนิ้วมือเนี่ย ปกติมันสิหงิกๆ งอๆ เนาะ คนพิการน่ะ แต่ว่าของหนูมันเหยียดได้ เพราะว่าแม่เขานวดลูกประคบให้ ก็เลยใช้ชีวิตแบบว่าร้องเพลงแหน่ เต้นแหน่ <laughs> มีความสุขอะ เต้นทำท่าเป็นแอโรบิก ลางเทื่อหนูก็เต้นแอโรบิกนิดๆ หน่อยๆ เบาๆ เฮ็ดแฮงๆ บ่ได้ ย้านเส้นมันแตกอีกเนาะ อาหารของหนูก็จะเป็นพวกผัก อันนี้แกงป่า แล้วก็สิมีไข่ต้ม แล้วแต่ว่าหนูสิอยากกินหยัง ก๋วยเตี๋ยวแหน่หยัง อยากกินก็กินเนาะ เพราะว่าเป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นอัมพฤกษ์ แล้วก็จั่งซี้ เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ก็เลยใช้ชีวิตให้ว่า ให้มันมีความสุข ตอนนี้อายุ 55 ปีแล้ว เฮ็ดอิหยังก็ได้ เฮ็ดโลด ตอนที่เฮาย่างได้ อยากเที่ยวก็ไปเที่ยว อยากกินก็ไปกิน แต่ว่าอย่ากินหลาย เดี๋ยวมันสิป่วย <laughs> กินของที่มันมีประโยชน์ แล้วก็พวกของเสริม อาหารเสริมอันใดที่มันเฮ็ดให้เฮาสดชื่นขึ้นมา เฮาก็กินมันซะ แม่นบ่ ตอนนี้ก็ร้องเพลงเต้นรำไปเนาะ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย บั่นน่ะ เห็นบ่ เป็นจั่งซี้แหละค่ะ เป็นคนมักร้องเพลง แล้วก็เต้นแหน่หยังแหน่ ม่วนกับดนตรีไปเนาะ <laughs> ยินดีที่ฮู้จักกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูแหน่เด้อ กดหัวใจให้แหน่